สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับอ่าคลิปนี้ครับพี่จ่าพาพี่น้องมาเบิ่งงัวทองหนึ่งโตนะครับ เป็นงัวทองเจ็ดเดือนกว่าครับพี่น้องเปิดทุกๆนะครับ อ่าท้ายสูงรอยสามสิบเจ็ดบวกลบครับสาวทองแหลกนะครับเปิดไว้ หนึ่งหมื่นห้าพันครับส่งฟรีร้อยกิโลเด้อพี่น้อง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ สาวทองแรกครับพี่น้องท้ายสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบนะครับประกันทองครับตรวจทองแล้วโดยเครื่องครับเจ็ดเดือนกว่าแล้วพี่น้อง นมเริ่มบวมนะครับนี่นิสัยเชื่องครับกินยาดี สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบนะครับพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับขออนุญาตทายในคอกเลยด้วยกันพี่น้องเอ้ยเพิ่งวานเขามาแล้วครับนี่ใบหูสวยครับขอบหูดำใบหูบอฉีกบอแวงจมูกดำบอฉีกบอแวงครับเข้าสั่นๆนะครับเปลี่ยนเข้าให้เรียบร้อย อ่ะนะครับเล็บพอเท่าปกติบลมบนอนนะครับ สาวท้องแรกบามันลูกผสมครับ หนึ่งหมื่นห้าพันครับพี่น้อง ท้องไก่คลอดแล้วนะครับผสมตัวนะครับผสมบามันมากนะครับ นี่เครื่องดำพ่วงหางดำครับ นี่ไซเชื่องครับส่วนขาถกขาถอนประกันให้สิบห้ามือครับทองประกันให้ครับพี่น้องจับได้บายได้ครับงัว หูเชื่องเป็นเชื่องครับพี่น้องเชื่องเป็นเชื่องแมงวันหลายหลายพี่น้องเอ้ยเมื่อวานตะของพี่จ้านะครับพี่น้องแมงวันเต็มหัวอยู่ นะครับขวัญจับจุมองทับพอดีพอดีครับ เอาสาวทองแรกผู้ได้เจ้าน้องไปเลี้ยงครับท้องเจ็ดเดือนกว่าแล้วล่ะพี่น้องใกล้แล้ว กระซัมมาสื่อซองโตแล้วครับสิบห้าพี่น้อง หมื่นห้า นะครับขอครับโบดดี นะครับ อ่ะเบิ้งด้านหลังเพิ่น มือนี่ก็คือสีอิ่มหมดละหญ้าผมไหล เอามาใส่ให้เต็มหล่อเลยนี่ครับเครื่องดำเปิดเลยครับพี่น้อง นมสีเต้านมบวมแล้ว เบิ้งฟังขวาเพิ่นนะครับนี่ สาวท้องแรก อาจจะมืดแน่ได้พี่น้องเนื้อทายในคอครับ นี่มีมาแบ่งปันตัวเดียวมือนี่ เอา ผู้ใดหางวดทองไก่ขอดราคาเบาๆไปเลี้ยงดิ นะครับเห็นหญ้าได้หลายหญ้าเขียวๆก็เอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง หนึ่งหมื่น ห้าพันนะครับคุณยาหญ้าพี่จ้านี่แบบหลายเลยได้ไหม <laughs> แบบหลายเลยนะครับ นี่หน้าตาน้องเพื่อน นะครับเพื่อนเบิดหาหมูเอาหมูออกไปลามเพื่อนล่ะ นะครับหนึ่งหมื่นห้าครับพี่น้องสูงร้อย สามสิบเจ็ดบวกลบนะครับทอง อ่าเจ็ดเดือนกว่า นะครับนาหนกๆนี่แหละเอาเบียงไปลกเบียงไปรอบนึง เบียงไปแล้วให้เบิ้งทองเนี่ย เอาเบียงไป นะครับเบิ้งทองเพื่อน อ่านี่ครับอาจจะขับแคบเนี่ยย่างกันได้ป้าตีดีนะครับพี่น้อง นี่ สาวทองแหลกหมื่นห้าห้อง นะครับส่งฟรีลอยโลครับโทรมาเด้อพี่น้อง พิกัดบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับหน้าตาหวานๆพี่น้องเลย อ่านะครับสดๆหูๆสิละ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยครับสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับหมื่นห้าท้องเจ็ดเดือนกว่าครับประกันทองประกันตำนี้ครับพี่น้อง ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลนะครับ อ่ะนมเพิ่นครับนมบวมแล้วนะครับนี่ นี่ครับนมสาวทองแหลก อ่ะเล็บนะครับ ข้อเท้า อ่ะเบื้องด้านถ่ายหน่อยนึง บ่ได้เห็นถ่ายไปจ้ะไปลุกย่างไป ย่างไปจังหน่อยดู นี่ครับถ่ายเห็นปะอ่ะ ผมอยากให้เบิ่งถ่ายเอา นี่เด้อพี่น้องประมาณนี้ มันแคบ เออเอาฝั่งซ้าย ฝั่งขวา อ่ะเดี๋ยวย่างออกข้างนอกให้เบิ่งถ่ายคักๆนี่ครับ อิ่มแล้วล่ะพี่น้องมือนี้อ่านี่ครับเห็นแล้วเพราะว่าหญ้าผมไหล ผมให้ล่อนึงผู้เดียวให้มันกินเต็มที่นะครับอิ่มกินอิ่มแล้วก็นอน อ่ะสนใจกับโซ่มาสอบถามเพิ่มเติมหน่อยนะครับพี่น้องอ่ะคลิปสั้นๆครับเป็นงวดทองเจ็ดเดือนกว่านะครับ หมื่นห้า นี่ครับหน้าตาน้องเพิ่น สดๆสาวทองแหลก บ้ามาลูกผสมแล้วครับพี่น้อง นะครับหูหน้าตานะครับ ราคาเบาๆไปเลี้ยงครับ อีกเดือนกว่าๆก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับที่เขามาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยว อ่าไปเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเอ้ยช่วงลงหน้านะครับงานหลายอ่ะสวัสดีครับ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหัวกะโหลกนะครับเด้อ
อ๋ออายุครรภ์ครับผม
ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วครับใหญ่แล้ว